สวัสดีครับ มาตามสูตรเด่นบน ของรัฐบาลไทยครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรมีเข้ามีหลุด มาดูงวดที่ผ่านมา วิธีทำนำหลักแสนหลักหมื่น แล้วก็10หน่วยล่างมาตั้งบวกด้วย7คงที่ จากนั้นก็บวกร้อยมาลัยลงมา จนเหลือ1ตัวเดียว1เดินไป1ครั้งก็ได้2 2บวก3คงที่2บวก3ก็ได้5ผลออก7 5 7ก็เข้าไปที่เลข5ครับ มาดูงวดใหม่ครับ หลักแสนกับหมื่น มาตั้ง3กับ5 10หน่วยล่างมาตั้ง8 5นำ7คงที่มาตั้ง แล้วก็บวกกันลงมาตามหลัก3บวก7ได้0 5บวก7ได้2 8บวก7ได้5 5บวก7ได้2จากนั้นก็ร้อยมาลัยลงมา2 7 7 9 4 3 4 3เดินไป1 4บวก3ก็จะได้7วันนี้จะได้เด่นบน3 4 7เด่นบนได้เด่นบน3 4 7งวดนี้ จำวันที่30 ทค สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ